อีกหนึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นในจังหวัดสงขลานะครับทางเรือนจำสงขลาจัดประกวดแข่งขันสวนสนามผู้ต้องขัง เพื่อคัดเลือกตัวแทนเขต 9 เข้าประกวดรอบชิงชนะเลิศกรมราชทัณฑ์มุ่งสู่ส่งเสริมการจัดระเบียบ ให้ผู้ต้องขังได้รับการฝึกวินัยอย่างต่อเนื่อง พร้อมสร้างวัฒนธรรมผู้ต้องขังปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ครับ ที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษสงขลาตำบลเกาะแต้วอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานายเพิ่มพลเทียนดุสิตผู้บัญชาการเรือนจำสงขลาผู้บัญชาการเรือนจำกลางสงขลาเรือนจำประธานเขต 9 เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดประกวดแข่งขันสวนสนามผู้ต้องขังระดับเรือนจำทัณฑสถาน 9 เขต 9 เพื่อคัดเลือกตัวแทนเขต 9 เข้าประกวดรอบชิงชนะเลิศกรมราชทัณฑ์โดยมีผู้บัญชาการเรือนจำผู้อำนวยการทัณฑสถานเขต 9 ผู้แทนจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรม จังหวัดสงขลา เจ้าหน้าที่ และผู้ต้องขังจากเรือนจำและทัณฑสถานเขต 9 จำนวน 10 แห่งเข้าร่วมครับ
ผู้บัญชาการเรือนจำกลางสงขลาเรือนจำประธานเขต 9 เปิดเผยว่าการประกวดในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมนโยบายการจัดระเบียบภายในเรือนจำให้ผู้ต้องขังได้รับการฝึกวินัยอย่างต่อเนื่อง ฝึกให้มีความสามัคคีในหมู่คณะ ตลอดจนส่งเสริมสุขภาพร่างกายให้ผู้ต้องขังมีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรง รวมถึงสร้างวัฒนธรรมผู้ต้องขังให้ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นการเสริมสร้างประสิทธิภาพในการควบคุมโดยผลการแข่งขันรางวัลชนะเลิศในระดับเรือนจำและทัณฑสถานเขต 9 ได้แก่เรือนจำกลางสงขลารองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่เรือนจำจังหวัดสงขลาและรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษสงขลาค่ะ